มาดูเบื้องหลังของพี่แป้ง zbing ตอนเป็นน้อง teeri กันดีกว่า เริ่มต้นมาแปดโมงเช้านะคะ มา fitting ชุดกันก่อนเลย ซึ่งชุดของน้องเนี่ยจะเหมือนในเกมเลยนะ พี่ๆเขาเนียบมากนะ มีการเก็บรายละเอียดทั้งผมทั้งหมวกแว่นต่างๆนะคะ ของน้องมาลองใส่กัน อ่าสีคือแสบตามากอุ้ยและนั่นใครมาน่ะพี่บิ๊กดีเจแรสเอ้ยดีเจราดเอ้ยถูกแล้ว พี่เขาเป็นพระเอกของงานนี้เลย เพราะว่าเราสองคนเนี่ยจะไปร้องเพลงสงกรานต์สุดมันร่วมกัน มีเพลงแล้วก็ต้องมีท่าเต้นนะสิ นี่มัน festival เตอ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 แล้วพี่ป๊อปทำอะไรอ่ะ
พี่ twerk จ้ะ
อย่าไปสนใจพี่ป๊อปเลยมาเต้นต่อกันดีกว่าโอ้ยเต้นคนเดียวมันก็เหงาลากพี่บิ๊กมาเต้นด้วยซะเลย เอาละนี่มัน festival เตอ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 เต้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถึงเวลาไปอัดเสียง วอร์มเสียงกันหน่อย มาถึงห้องอัดแล้วจ้า ตอนนี้พี่เขาก็จะให้เราฟังดนตรีก่อนนะหูยโคตรตื้นอ่ะ
ไม่เล่นไม่ได้หรอกเพราะว่าเรื่องเรื่องเรื่องราวสนุกจริง
พอพี่บิ๊กว่าไงบ้างคะ
Hello my friend
ตัดภาพมาที่ตอนเย็นค่ะ เราได้ทำคอนเทนต์สลับบทกันด้วย ไปติดตามได้ที่เพจ อาร์ โอ วี นะ และนี่ก็คือเช้าอีกวันหนึ่งค่ะ แป้งได้แต่งตัวเป็นน้อง teeri แบบจริง ๆ เต็มๆแล้ว เริ่มกันด้วยการแต่งหน้ากันก่อนเลยทะดานชุดครบเซ็ตคือสวยมาก ดูรายละเอียดทั้งหมดสิมันจึ้ง และก็ตัดไปที่ตอนบ่ายนะคะ ถ่ายภาพในวิดีโอของน้อง teeri สวัสดีตอนตีห้าครึ่งเราออกจากบ้านกันแต่เช้านะคะ เพื่อไปถ่าย เอ็ม วี กัน คือสาวๆที่มาในวันนี้เนี่ยมันทำให้ทะเลร้อนขึ้นเพราะมันฮอตมาก ถ่ายมุมสวยไปแล้วตอนนี้พร้อมเปียกแล้วจ้า พี่ป๊อปกางร่มมาให้ด้วย โอ้โห ดูแลดีจัดบรรยากาศตอนถ่าย เอ็ม วี นะคะ คือทุกคนสู้มากทั้งเต้นทั้งเปียก แดดร้อนก็ยังไหวเต้นตั้งแต่เช้ายันมืด แล้วก็มาถึงซีนเต้นที่แบบเป็นซีนรวมนะทุกคน ฉากตอนมืดเนี่ยแป้งชอบมากที่สุดเลยนะ ทั้งแสงสีเสียงคือมันจัดเต็มมาก แล้วดูแป้งพี่บิ๊กและเพื่อนๆ influ เนี่ยมาเต้นกันในน้ำโยกมันๆกันไปเกือบเกือบสองชั่วโมง และตอนนี้ก็ถึงเวลาการถ่ายคอนเทนต์นี่ ไปดูในช่องพี่บิ๊กได้นะทุกคนท่าเต้นอะเจิบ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 เชื่อปะเราเต้นพร้อมกันมากจนแบบภูมิใจอะและนี่ก็คือเบื้องหลังทั้งหมดนะคะที่แป้งเนี่ยได้ถ่ายมาให้ทุกคนดูกัน และเพื่อนๆล่ะคะไปดู เอ็ม วี เต็มกันหรือยังพวกเราตั้งใจกันทำมากเลยนะ สงกรานต์นี้ไม่เปิดไม่ได้หรอกเพราะว่านี่มัน festival